สวัสดีครับผม คลิปนี้กลับมาพบกับผมเกษตรลงมือทำกับการเรียนรู้นะครับ มื้อนี้กลับมาพบกับผมเป็นวันหยุดอีกเช่นเคยนะครับ วันอาทิตย์นะครับ นี่ผมจะพามาเบิ่งสวนป่านะครับ บริเวณคูสระนี่ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ที่ผมได้ปลูกป่าไว้นะครับ ต้นไม้รุ่นก่อนที่มาปลูกรอบแรกนี่ อายุ แปด เดือนนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าพื้นที่แบบว่าเป็นคูสานะฮะเป็นดินขุดขึ้นมาถมใหม่นะครับ ดินเหนียว ดินเหนียวปนหินนะครับ ตั้งภาคอีสานนะครับ ดินหินครับดินเนี่ยแห้งแตกแห้งแห้งแตกนะครับ แห้งแล้งนะครับ มาเบิ่งว่าต้นไม้ชนิดใดนะครับสิเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับไอ้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่จะขึ้นขุดสาใหม่หรือว่าอยากสิปลูกต้นไม้หยังดี จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วไปตัดสินใจประกอบในการที่ว่าเออเฮาน่าสิลงดีกว่านะครับ ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นบักต้นบักม่วงครับ ผมปลูกแซมไว้นำนะครับเบิ่งนี่กันเก่ากันเก่านี่ปลูกได้สองเดือนนะครับถึงเอามาปลูก ช่วงฝนตกเร่งๆมาหันเพิ่นก็ติดเลยนะครับ แต่ตอนนี้แล้งเหลือเกินนะครับ ผมก็บ่ได้ให้น้ำเลยนะครับ ระบบน้ำครับ อันนี้เป็นยางนานะครับ ปลูกยางนานี่ก็แตกยอดนะครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วบ่ใหญ่นะครับ แตกยอดออกมาก็กระแด่งกระแด่งแห้งๆอยู่นี่ครับบ่เติบโตบ่แตกยอดนี่ก็เป็นกันเก่านะครับกันเก่าหรือมันป่านะครับนี่ครับ เป็นยางนานะครับ ผมเบิ่งแล้วว่ายางนานี่อาจสิบ่มักดินแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นดินหินเหนียวเหนียวก้นสานะครับ ทางภาคอีสานจังหวัดอุบลนะครับนี่ดินดานดินดากนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ดินลักษณะนี้เหนียวเหนียวหินนำปนหินครับ ครับมาเบิ่งนะครับต้นที่ผมสังเกตนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นพะยุงนะครับปลูกพร้อมกันนี่ครับพะยุงนี่เจริญเติบโตดีครับครับ อาจจะเป็นหมาปีนต้นคือเพิ่นว่านะครับพะยุงนี่ปลูกแต่น้อยๆนี่ใหญ่ไวนะครับ ช่วงผ่านไปแล้วสิเจริญเติบโตช้าลงช้าลงนะครับ นี่ใหญ่ดีนะครับพะยุงแล้วก็ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ยางนาปลูกพร้อมกันบ่ใหญ่ครับหากบ่ตาย นี่ครับนี่ ต้นนี่ครับไม้แดงครับ ต้นแดงครับ เริ่มเติบโตดีแห้งครับเอามานี่มีสามสี่ใบครับนี่ครับ ตัวนี้ปลูกได้แปดเดือนครับ ต้นแดงนี่รอดทุกต้นครับ ผมเอาปลูกประมาณยี่สิบต้น ครับ นี่ครับปลูกพร้อมกัน ต้นยางแตกยอดแตกใบแต่ว่าบ่ใหญ่ ถือเจริญเติบโตช้าซึ่งยางนี่บ่มักดินแบบนี้แน่นอนครับ ต้นแดงครับ ต้นแดงมักดินแห้งๆแล้งๆแนวนี้ครับ ครับผมสำหรับไผที่อยากจะลองปลูกลองหาซื้อมาปลูกนะครับผมแนะนำนะครับ แบบว่าบ่มีระบบน้ำปลูกข้ามแล้งยาก บ่ตายแน่นอนครับทนแล้ง ต้นแดงครับ ใบเบิดเลยครับ แมงไม้กิน ครับ ครับมามาปลูกเบิ่งนะครับ ต้นแดงก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับสมัยก่อนเอาเฮ็ดเสาครับเสาบ้านเสาเรือนนะครับ ต้นตรงแขนงบ่ค่อยมีปานใดนะครับ ครับ ผมเพิ่งได้ตัดหญ้าออกนะครับที่เห็นแค่นี้ก็เป็นยางนานะครับเรียงกันไปลงยางนาไปประมาณร้อยต้น เบิ่งสังเกตแล้วบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ แตกยอดมาอยู่หน้าฝน แล้วก็จั่งใดก็ลง ผมก็สิปลูกไว้หาต้นแดงนะครับผมว่าสิเอาต้นแดงนี่ครับมาปลูกเพิ่มนะครับ ต้นยางก็ให้เพิ่นอยู่นี่แหละครับต้นใดใหญ่ก็ใหญ่ไปต้นบ่ใหญ่ก็ ให้เพิ่นอยู่จั่งซี้แหละครับ สิเอาต้นแดงมาแซมอีกนะครับผมความคิดของผมนะครับ ต้นแดงเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็ ตะกี้อยู่หม้องนี้ดินแห้งดินแข็งแรง ครับแตกยอดออกมาดีแรง ครับผมเบิ่งบรรยากาศตอนนี้บ่ายสามครึ่งนะครับมื้อนี้แดดแห้งนะครับโอ้ยร้อนครับพี่น้อง ครับ อันนี้อายุ ไม้ป่านี่อายุสิบเดือนนะครับ ส่วนทั้งนั้น เพิ่งมาลงใหม่ก็มีนะครับพวกต้นทั้งผลประมาณสองสามเดือนของวันก่อนฝนเมื่อกี้นะครับ ครับผมจั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ พ่อพี่น้องหรือผู้ใดที่ขุดสาแล้วกำลังจะหาต้นไม้มาลงนะครับผมแนะนำนะครับถ้าเป็นทางภาคอีสาน แล้งแห้งดินแข็งดินเหนียวนะครับ แนะนำต้นแดง พะยุงนะครับ พื้นที่โคกนะครับ ยางนาก็ปลูกได้ครับ แต่ก็โตช้านิดน้อยแต่ว่าแต่ซ่อมมึงอีกนะครับประมาณวิดฝนนี่ครับข้ามฝนไปนี่เขา สิโตได้ใหญ่ปานใดนะครับ แล้วก็นี่เบิ่งอีกต้นใหญ่ต้นหนึ่งครับ ใหญ่ไวแฮงนะครับ ต้นนี้ ประมาณบ่ถึงปีสิบแปดเดือนนะครับ นี่ครับผม กฐินเทพานะครับ ต้นนี้เกิดเองนะครับผม ผมบ่ได้เอามาปลูกครับ สงสัยมากับไอ้ ไอ้ปุ๋ยนะครับ มาน้ำขี้งัวนะครับ ครับผม ไงครับ โอ้ สูงกับประมาณสองเมตร เกือบสามเมตรแล้วครับ <laughs> มันเกิดเองผมก็เลยเอาไว้เป็นฮ่มเป็นเงานะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นก็จั่งสิได้ตัดออกเฮ็ด เป็นเผาถ่านหรือเอาไว้เป็นฮ่มเป็นเงากันนะครับ เพราะว่าสาผม ที่ผมยังบ่ทันมีเถียงมีหยังนะครับ นี่ครับ น้ำก็เต็มสาแล้วครับ แต่ว่าฝนบ่ตกมานี่ประมาณเกือบสามอาทิตย์แล้วครับ ตกอยู่ตกบ่แห้งตกปกๆแป๊กๆนะครับ นะครับผม นี่ก็เป็นไผ่สังมนนะครับ เพิ่งลงไปได้สองสามเดือน กำลังแตกหน่อขึ้นมา ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับผม สุดท้ายผมก็ขอจบ คลิปนี้ก่อนนะครับ ฮ้อนแฮงเลยพี่น้องตอนนี้ ครับผม ขอบคุณที่รับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ ช่อง ของผมนะครับ สุดท้ายกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม